สวัสดีค่ะ เด็กๆป สี่ ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์บายครูส้มนั่นเองนะคะ วันนี้นั้นนะคะ วันนี้ก็ครูส้มก็มาอัดคลิปทบทวนให้กับเด็กๆอีกทีนึงนะคะ เมื่อเช้านี้เราเรียนกันผ่านมีตไปแล้วเนาะ แต่ว่าวันนี้นะคะครูส้มก็จะอัดคลิปเพื่อเอาไว้ให้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกที่จะมาเข้าเรียนกับเรา ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะ ครูก็เข้าใจดีนะ ก็ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้แจ้งความประสงค์ครู แต่ทุกๆครั้งถ้าเราเรียนนี้ครูส้มก็จะมีคลิปให้ย้อนหลังด้วยอยู่แล้วนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะ ก็อย่าลืมทำการบ้านและถ่ายรูปมาส่งคุณครูด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในหัวข้อที่สาม การคูณและการหาร ไม่ใช่หัวข้อที่สามสิ บทที่สาม หน่วยที่สามเลยแหละนะคะ เราไปหน่วยที่สามกันแล้วนะเด็กๆนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณและการหาร ตอนบทที่สองเนี่ยเราเรียนเรื่องการบวกและการลบใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ก็วันนี้เราจะมาเรียนการคูณกันก่อนนะคะ การคูณก็จะมีหลากหลายเลย มีการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนมากกว่าสี่หลัก มากกว่าห้าหลักอะไรแบบนี้นะคะ ก็แค่จำนวนหลักจะเพิ่มขึ้น แล้วก็การคูณจำนวนสองหลักกับสี่หลักนะคะ เยอะขึ้นไปเยอะขึ้นไปอีกนะคะ อ่ะ จุดประสงค์การเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือเพื่อให้เด็กๆเนี่ยคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนมากกว่าสี่หลักได้ พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบค่ะเด็กๆ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ การคูณจำนวนหนึ่งหลักก็คือทำเหมือนอย่างที่เราทำเลย ก็คือเอาตัวคูณเนี่ยไปคูณกับเริ่มจากหลักหน่วยก่อนใช่ไหม คูณไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้เป็นการตัวอย่างกันเลยค่ะเด็กๆ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะ อ่ะ ครูส้มขอย้ายที่ตัวเองก่อน ตัวอย่างที่หนึ่ง สองหมื่นสามร้อยสิบห้า คูณห้า ถ้าจะพูดความหมายมันก็คือเราเอา สองหมื่นสามร้อยสิบห้า เนี่ยมาบวกกันทั้งหมด ห้า ครั้ง แต่การบวกบวก ห้า ครั้งนั้นมันกินพลังเราสุดๆเลยค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆทำวิธีที่เปลืองพลังงานเราน้อยหน่อยนะคะ ก็คือเอามาคูณนั่นเอง แต่การคูณนั้นเรามีสมบัติการสลับที่ค่ะเด็กๆ สองคูณห้าได้สิบ ห้าคูณสองก็ได้สิบใช่ไหมคะ เมื่อสลับที่คำตอบก็ยังได้เท่ากัน เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถสลับที่เอาตัวตั้งมาไว้เป็นตัว เออเอาตัวคูณมาไว้เป็นตัวตั้ง แล้วก็เอาตัวตั้งกลับไปเป็นตัวคูณได้นะคะ อย่างเช่นข้อนี้ ห้า ของครูเนี่ยเป็นตัวตั้ง คูณด้วย สองหมื่นสามร้อยสิบห้า เป็นตัวคูณ แต่ครูส้มเห็นว่าถ้าครูตั้งแบบนี้นะ ครูส้มจะเขียนยากแน่เลย คูณยากแน่เลยแบบนี้ค่ะ ตัวตั้งแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นครูส้มขอกลับค่ะ เอา สองหมื่นสามร้อยสิบห้า มาเป็นตัวตั้ง แล้วก็คูณกับห้า ซึ่งห้าจากตัวตั้งก็ย้ายมาเป็นตัวคูณซะนะคะ อ่ะ เริ่มเลยค่ะ ทำยังไงคะ เอาห้า เริ่มต้นขั้นตอนแรก เด็กๆทำยังไงคะ เด็กๆก็เอาห้าไปเจอกับห้าก่อนใช่ไหมคะ ด้วยการคูณ ห้า ห้า เป็นยี่สิบห้า ห้า ห้า เป็นยี่สิบห้า เด็กๆก็ใส่ห้า แล้วก็ทดสอง ไว้ในหลักข้างหน้านะคะ ต่อไป เอาห้าไปคูณหนึ่ง ห้า หนึ่งเป็นห้าทดอีกสองกลายเป็นเจ็ดค่ะ ตัวต่อไปค่ะ เอาห้าไปเจออะไรคะ ห้าไปเจอสาม ห้า สามเป็นสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง ต่อไปห้าไปเจอศูนย์ ห้าคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์คูณกับอะไรก็แล้วแต่ก็จะได้ศูนย์นะคะ เด็กๆจำไว้นะ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกอีกหนึ่งก็ได้หนึ่ง เด็กๆก็ใส่หนึ่งใช่ไหมคะ ตัวต่อไปค่ะ ห้าไปเจอสอง ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ต้องฝากไหมคะ ต้องทดไหมคะ ไม่ต้องทด เพราะมันหมดตัวแล้ว เราก็ใส่สิบลงไปได้เลยค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ผิด หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเอง เด็กๆ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ อ่ะ ข้อต่อไปครูส้มขอข้ามข้อนี้ไปเนาะ เด็กๆก็คงไม่ต้องมานั่งอธิบายแบบนี้แหละ เพราะว่าเด็กๆน่าจะทำได้แค่หลักมันเพิ่มขึ้น อ่ะ ครูขอไปข้อนี้เลยนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสาม คูณกับแปดนะคะ เด็กๆก็ตั้งเลยค่ะ ใส่หลักให้ตรงกันนะคะ อ่ะ อันดับแรกเอาใครไปเจอใครใครคะ แปดไปเจอสามค่ะ ใช่ไหมเอ่ย แปด สามเป็นยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง เอ แต่ทำยังไงต่อล่ะคะ แปดไปเจอศูนย์ค่ะเด็กๆ แปดไปเจอศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกอีกสองก็ได้สองค่ะ เด็กๆก็ใส่สองลงไป ตัวต่อไปเอาแปดไปเจอห้าค่ะ แปด ห้าเป็นสี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่ ตัวต่อไปค่ะ แปด แปด หกสิบสี่ หกสิบสี่บวกอีกสี่เป็นหกสิบแปด ใส่แปดทดหก ตัวต่อไปเป็นแปด เก้า เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองบวกอีกหกเป็นเจ็ดสิบแปด ใส่แปดทดเจ็ด และตัวต่อไปเอาแปดไปเจอสี่ แปด สี่ สามสิบสอง สามสิบสองบวกอีกเจ็ดเป็นเท่าไหร่คะ สามสิบสองบวกเจ็ดก็เป็นสามสิบเก้านั่นเองใช่ไหมคะ เสร็จแล้วค่ะคำตอบข้อนี้เด็กๆก็อย่าลืมต่ออบตอบให้คุณครูด้วยนะคะ ได้ไปหนึ่ง สามแสน ไม่ใช่สามล้านกะสามล้านเก้าหมื่นไม่ใช่ ครูพูดผิดเอาใหม่ สามล้านเก้าแสนแปดหมื่นแปดพันยี่สิบสี่นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นหน้าที่ของเด็กๆแล้วนะคะ วันนี้การบ้านของวันนี้ค่ะ เด็กๆเอาสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เด็กๆเปิดไปในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยเก้า ค่ะนะคะ แล้วเด็กๆก็เขียนด้วยนะว่า แบบฝึกหัดเรื่อง เรื่องอะไรล่ะ เด็กๆก็ดูในหนังสือนะ เขามีชื่อบอกเรื่องการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนมากกว่าสี่หลัก แล้วก็วงเล็บให้คุณครูด้วยนะคะว่าหน้าหนึ่งร้อยเก้านะคะ เดี๋ยวครูจะไม่รู้นะว่าเป็นหน้าที่เท่าไหร่นะคะอ่ะ เสร็จแล้วการบ้านวันนี้มีสองข้อค่ะ ข้อหนึ่งกับข้อสอง ให้เด็กๆตั้งคูณให้คุณครูดูเลยนะคะ อ่าสำหรับข้อหนึ่งนั้นเด็กๆก็สามารถสลับที่ได้เอาตัวตั้งไปเป็นตัวคูณเอาตัวคูณมาเป็นตัวตั้งได้นั่นเองนะคะ แล้วลองทำดูนะมีแค่สองข้อเองและอย่าลืมถ่ายรูปให้คุณครูดูด้วยนะคะคุณครูจะได้เช็คชื่อการส่งการบ้านให้สำหรับวันนี้ครูส้มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ